สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น้ำผึ้งค่ะ
ฉัตรวานครับ
เรารายงานจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิต
สวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตวันนี้นะครับทางโรงเรียนของเราก็มีการจัดกิจกรรมถึง 2 กิจกรรมด้วยกัน กิจกรรมแรกนะครับนั่นก็คือ
เปิดลานวิชาการบ้านสวนรังสิตครั้งที่ 19 ค่ะ
และกิจกรรมที่2นะครับก็คืองานเปิดโลกกิจกรรมครั้งที่ 2 โดยครั้งนี้นะครับจัดภายใต้ธีมงาน มหัศจรรย์สีสันชมรมแห่งท้องทุ่งสวนรังสิตนั่นเองนะครับบรรยากาศในงานนี้จะคึกคักสนุกสนานแค่ไหน ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
ถือเป็นการทำกิจกรรมอย่างเต็มที่ตามนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ของรัฐบาลเลยนะคะสำหรับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตที่งานนี้มีกิจกรรมทางวิชาการต่างๆ มากมายให้นักเรียนได้ร่วมทำกัน รวมไปถึงงานของชุมนุมต่างๆ ที่ออกมาแสดงผลงานตลอดทั้งปีที่ผ่านมา เรียกได้ว่างานนี้ได้ทั้งความรู้และความสนุกกลับไปเลยทีเดียวค่ะ ส่วนไฮไลท์ของงานนี้ก็จะเป็นขบวนพาเหรดของแต่ละชมรมอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ นอกจากนี้งานโชว์ เพื่อนๆนักเรียนของเราก็เรียกได้ว่าจัดเต็ม แบบไม่มีใครยอมใคร รวมไปถึงคนดูเองก็สนุกสนานจนต้องขยับตามกันเลย แหม มันจริงๆเลยนะคะคุณน้อง
สนุกครับพี่
ในวันนี้บ้างครับ
ก็สนุกดีครับ
ไงบ้างคะ สนุกมากๆเลยค่ะ ได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะ
เรียกได้ว่านักเรียนทุกคนสนุกสนานรวมไปถึงน้องตีคนนี้ด้วย
น้องตีคะรู้สึกยังไงบ้างคะสำหรับงานในวันนี้
อุตะนี่ตีหรือนี่
ค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็เป็นกิจกรรมชุมนุมนะคะลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ก็อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมในงานนะคะ มีความสุขสนุกกับงานนะคะ
มาเบอร์นี้พูดได้เลยว่าตีไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับกับภาพบรรยากาศงานเปิดลานวิชาการและเปิดโลกกิจกรรมที่โรงเรียนเราจัดขึ้น
ใช่ค่ะ ถือว่ามีความสนุกสนานแล้วก็คึกคักมากเลยนะคะ
จริง เพราะฉะนั้นใครที่ไม่มานี่ต้องบอกเลยว่าพลาดมากจริง
สำหรับวันนี้นะคะพวกเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ